แป้งอรจิราจัดปาร์ตี้วันเกิด น้องเลอา คุณตาคุณยายร่วมเฟรมอุ่นอวยพรหลาน แป้งอรจิราจัดปาร์ตี้วันเกิดให้ลูกสาวน้องเลอาเฟรมอุ่นคุณตาคุณยายร่วมอวยพรหลานสาวภาพน่ารักมาก เป็นภาพที่น่ารักและอบอุ่นมาเมื่อนักแสดงสาวแป้งอรจิรา ได้จัดปาร์ตี้วันเกิดให้กับลูกสาวสุดที่รักน้องเลอาอายุ ครบ3 ขวบแล้ว ต้องบอกว่าบรรยากาศในงานเต็มไปด้วยรอยยิ้มจริงๆ เพราะมีเพื่อนเด็กน้อยมาร่วมสร้างสีสันในงานด้วย นอกจากจะมีเพื่อนๆของน้องเลอาแล้ว ยังมีคุณตาคุณยาย และพี่น้องมาร่วมอวยพรหลานสาวสุดที่รักอีกด้วย และแป้งอรจิราได้เขียนบอกเล่าไว้ถึงของขวัญที่ลูกสาวอยากได้ในปีนี้ ปีนี้ถามเลอาว่าวันเกิดอยากได้อะไร เลอาบอกเลอาอยากได้เค้กแบบ Peppa Pig ขอบคุณ ติโรลิงพินที่เสกเค้กได้ดั่งใจมากค่ะ บอกเลยว่าน้องเลอายิ่งโตยิ่งน่ารักและสวยเหมือนคุณแม่มากๆ